สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราพามาชมรีวิวผลงานของทางร้าน TUM Auto Shop นะคะ นอกสถานที่กันนะคะ ที่อำเภอแกลงนะคะ จังหวัดระยองนะคะ วันนี้มาอัพหน้านะคะ เป็นตัว Mu-X นะคะ รถเดิมๆลำนี้ สองพันยี่สิบสอง ตัวสูงสีเทาแลมโบนะคะ สวยๆนะคะ มาอัพหน้าเป็นรถเป็นหน้า Mu-X นะคะ สองพันยี่สิบสอง ค่ะ สีเทาแลมโบนะคะ นี่ งานสนิทงานเนียนนะคะ รถเป็นตัวสูงนะคะ สีระบบ ทู เค เลยนะคะ ไฟหน้านะคะ ชุดกระจังหน้านะคะ ช่องลม ไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ฝาครอบไฟตัดหมอกค่ะ อะไหล่แท้หมดเลยนะคะ สวยๆค่ะ สี่ประตูยกสูง โหลดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมรอบคันกันนะคะ ว่าจะออกมารับกับชุดแปลงหน้าได้ลงตัวหล่อขนาดไหนนะคะ นี่รถเป็นแบบนี้เลย สีเทาแลมโบค่ะ สวยๆฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะ นี่วันนี้เรามาไกลถึงระยองนะคะ นอกสถานที่กันเลย สวยๆค่ะ เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามที่ร้าน TUM Auto Shop ได้เลยนะคะ ร้านเราตั้งอยู่บนถนนบางนาตราดกมสิบสี่ค่ะ ติดถนนใหญ่เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า สี่ เจ็ด หก ศูนย์ สาม นะคะ ไปดูงานใกล้ๆกันเลย นี่ สนิทเป๊ะเลยนะคะ สีฉ่ำๆกันเลย นี่ท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube ของทางร้าน TUM Auto Shop ด้วยนะคะ อยากจัดแบบนี้จัดให้ได้นะคะ ร้าน TUM Auto Shop จัดให้ได้เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ สวยๆ ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะสำหรับหนึ่งลำนี้ สวัสดีค่ะ